สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนลนะคะ สี เบะโจะทีละบิบิ อันตามเพตยอ พัวละซา มือเฮิมเทยละดังละ
เตรียมมาไฟ อันบ่มัดจ้ะ สวัสดีท่าน ทางโน้นก็เริ่มทาสีแล้ว ไม่เอาออกแล้วเชือกนะ ไม่ได้ใช้แล้ว เอาไว้ใช้งานหน้า ทางโน้นทาสีแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปแกะเชือกออกก่อน
อายขี่กินเกมกิ เออ เบเดียภายในไว้ แบ่งสลัดโนะ
เสียงดังแล้ว ฮะ เสียงดังเรื่อยๆ แล้ว
เชื่อระบบมีแต่ผักเกระบูน
เสียงดังเรื่อยๆ เลยท่าน ทาสีนะพี่น้อง เดี๋ยวผมก็จะซ่อมอันนี้ก่อนนะท่าน ซ่อมปลั๊กไฟก่อน เดี๋ยวปลั๊กไฟมันเสียเนาะ
ปลั๊กไฟเพิ่งอายเสีย ปลั๊กไฟให้นะ ทำไม
วันนี้ก็ลุยงานเบาๆ ไปก่อนนะทุกท่าน มีเพลงนิดหน่อยนะฮะ
ไม่ที่มันมีตัวตาตัวแบบกี่นะ
ก็ให้ทาสี
รถดงฮะ
วันนี้ก็จะมาลุยในเรื่องของ งานประตูนะทุกท่านนะ ทำประตูให้มันแล้วเสร็จนะฮะ
แล้วก็เก็บสี
ก็พยายาม
บาอิงอาเกียยูอะจะไหนอะ กระบะปูน
ทุกท่าน พยายามวันนี้ พยายามทำประตูให้มันเสร็จ น่าจะเสร็จอยู่แล้ว ก็ติดประตูมันก็ไม่ได้ง่ายนะทุกท่าน มันก็ ยากอยู่พอสมควรประตู
ติดประตูหน้าบ้านน่ะเหรอตอนไหน
ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง
แล้วจะเอาแผ่นที่ไหนข้างหลัง
ข้างหลังก็ทำโครงมันไว้ โครงประตูไว้ก่อน เสร็จวันนี้ ประตูสองบาน
ซาก็จะได้หนึ่งกี่สารลงจะได้แบกกี่ มาโอนยืมกับไก่ตันเล็บอ่ะ
เพลงนะทุกท่านนะ
โอนเองสะอุล
เพลงดังขึ้นเรื่อยๆ
บ้านอบต สิติดแดงแต่บ่งงว่าเนี่ย เพลงนะ
พระเจ้ามาถ่ายมีแต่เพลงจะถ่ายนะ
เวลาค่อยมาเหรอ
พระเจ้าไม่มาก็ไม่มีเพลงนะ
มันเกี่ยวด้วยบ่
เดี๋ยวดิ
เจ้าก็พูดไปเนาะเจ้าก็ได้
สังเกตดูหลายคลิปแล้ว เจ้ามาปุ๊บเพลงมาเลย
<laughs> เจ้าก็พูดเวอร์แต่ไหน เจ้าก็ได้
เพลงมันมากับเจ้าแล้ว
ไม่เกี่ยวหรอก มากับค่อยอะไรล่ะ พี่กระแสมาถึงก็ลุยงานเลยเป็นช่างสี กลับมาสู่ช่างสี ทำไปหลับไป จากกาแฟอย่าละสัน
อัดกาแฟไปกี่ซองหนึ่งซองบ่
ค่อยเอาให้หนึ่งซองแล้วเฮ้ยค่อยก็ซื้อ20 บาทเนาะ
อัดกาแฟไปแล้วหนึ่งซอง
5 ห่อ 20ให้จะได้ แบ่งกัน ไม่รู้จะติดแดงหรือเปล่า มันก็พูดไม่ได้เนาะ เขาชอบเพลงเด้ไม่ใช่บ้านเรา คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคนบ้าเห็ดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ช่างสี